เห็นไหมบางคนเขาก็มาเล่นตรงนี้ลูก
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องนะโมมวยไทยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาดูเครื่องบินนะครับ อุ้ยใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้คุณผู้ชม
ซูมเข้าไปสิซูมเข้าไปสิ
โห
เห็นไหมเห็นไหม
ใหญ่มากเลยนะ
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวกลับรถมาใหม่
อันนี้คือสองชั้นเลยนะเนี่ย
เอาหยุดเดี๋ยวมาใหม่
เป็น ลำใหญ่นะครับ
เอาสงสัยต้องไปข้างหลังแล้วล่ะครับ
สงสัยก็ต้องไปด้านหลัง United Kingdom United Kingdom
อยู่ในบริเวณเห็นไหมสุวรรณภูมิ
นี่บริเวณสุวรรณภูมินะครับ ทำไมเขาก็ต้องทำป้ายอย่างนั้นด้วยผมก็ไม่รู้นะ
เขาไม่ให้มาจอดนะแม่ว่าเนี่ยมันมีห้ามจอดหมดเลยบางคนก็มาจอดดูเครื่องบินไงครับ เดี๋ยวเราจะกลับรถ นี่เดี๋ยวเราก็มีคนจอดตรงนี้เดี๋ยวจะจอดให้ส่อง
โหด
บ้าง
ว้าว
แล้วก็ จอดเสร็จแล้วก็ไป
เอาเครื่องบิน เครื่องบินอะไรก็ไม่รู้อะครับ Airbus A380 นะคะมันจะลงน่าไม่รู้นะมันจะอยู่ไหน เอ๊ะแต่ Kingdom Kingdom เอ๊ะแต่ Kingdom เจมส์
เห็นแต่หน้าแม่วะเนี่ยไม่เอาแม่นะ
ภาพชัดด้วย
ทันไหม โอ้ไม่รู้จะไปให้ไปกลับรถที่ไหนเนี่ยไกลจัง
รอเข้าไปก่อนนะ
หยุดก่อนนะหยุดก่อน
หยุดก่อนนะครับท่านผู้ชมก็มาถึงระยะหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้มาถึงระยะหนึ่งแล้วนะครับ
ถึงไหนอะครับ
ไม่จำไม่ได้ถึงตรงขอบสนามนะครับสุวรรณภูมิคือมันใหญ่มากเลยนะครับ แบบใหญ่กว่าดอนเมืองประมาณ20 เท่านะครับ มันใหญ่เนาะ แบบแม่ยังบ่นว่ากลับรถนานมาก เพราะมันใหญ่
ทำไมต้องบอกว่าแม่บ่นล่ะครับ
อ๋อไม่ใช่ครับแม่ ทึ่งฮะทึ่งฮะทึ่ง
ต้องฝึกใช้คำพูดดีๆนะลูก
ฮะ
ทางกลับรถไกลมาก
พากลับรถไกลมากเลยนะครับ
เพราะว่าสุวรรณภูมิมันใหญ่มาก
ครับผมขอถามหน่อยได้ไหมครับว่า
เห็นไหมดูสิดูสินี่คืออะไรนี่เขาห้ามเข้า
ขอบสุวรรณภูมิ
มันเป็นที่ทางเข้าของ เจ้าหน้าที่สำหรับเวลาเนี่ยเครื่องบินขึ้นลงเห็นไหม
คือผมขอถามหน่อยได้ไหมครับว่าต้องวนกลับรถแล้วไปอีก1 กิโลใช่ไหม
โอ้หลายโลเมื่อกี้เรามาหลายโลเลย โค้งไปดูใกล้ๆกัน
โห
เราจะไปดูเครื่องบินใกล้ๆกัน
United Kingdom United States นะฮะ สายการบิน United States ตอนนี้นะครับผมถ่าย
ฝั่งนี้มันเป็นฝั่งไหนครับเป็นฝั่งที่
นี่หน้ารถ
ที่อยู่ตรงข้ามกับ อาคารผู้โดยสารใช่ไหมปกติเราจะอยู่ตรงนู้นเรามองออกมาเห็น
ใช่ครับ
เครื่องบิน อันนี้เรามองเข้าไป
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
เรามอง
คุณแม่ครับผมสังเกตเห็นว่าอะไรขาวๆด้านบนนะครับ
ไหนอ่ะ
มันบนฟ้าเลยอะครับ
นี่ไง
ขึ้นไปสูงมากเลยอะครับเหมือนเครื่องบินอะ
อ๋อ
มันคืออะไรอะแม่
ก็ต้องเครื่องบินสิก็นะโมว่าเป็นเครื่องบิน
ทำไมมันสูงมากเลย
เราก็ต้องสูงสิครับ
น่าจะไปต่างประเทศนะท่านผู้ชม
เครื่องบินต้องบินสูงๆสิลูกไม่งั้นก็จะ
ชน
เดี๋ยวมันจะชน
สูง1 กิโลก็พอแล้ว
เดี๋ยวจะขอหยุดบินนะ
เพื่อนเห็นเครื่องบินไหมเดี๋ยวผมจะซูมไปให้นะฮะ ท่านผู้ชม
มีอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
มีอุบัติเหตุหน่อยครั้งนะครับอยากรู้เครื่องบินขึ้นลงทำไมมันไม่ค่อยมาเลยนะท่านผู้ชม
ห้ามขี่จักรยาน ห้ามจอด เนี่ยรถคันนี้จอดเสียหรือว่าจอดดูเครื่องบินก็ไม่รู้
ว่าน่าจะดูเครื่องบินนะพนักงาน
จอดตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว พาลูกมาดูเครื่องบินเหมือนกัน
นี่นะ ดูไฮไลท์ตรงนี้ก่อนนะครับผมก็เลยต้องถ่ายเยอะนะอันนี้ก็เป็นการเข้าไม่ได้อ่ะดูดิ
เขาห้ามเข้า
แล้วเราจะต้องดูตรงไหนอะครับคุณแม่ครับ
เขาวนไปอะครับจะวนไปให้ใกล้ๆแล้วกันเนาะ
ให้มันใกล้เลยนะ
เออ
อุ้ยใหญ่นะเครื่องบินนี้ลำใหญ่มาก ดูดิท่านผู้ชม โอ้ใหญ่ ครับ มีเครื่องบิน ใหญ่2 ชั้นเลยอะครับแม่โอ้
เดี๋ยวจะให้ดูเครื่องบินขึ้นลงสักลำ
น่า
ไหนไหนเขาจะขึ้นหรือยัง
กี่ลำ คิดว่ากี่ลำอะ
ก็ ยังไม่เห็นมันขึ้นเลยเนี่ยมันไม่ใช่เวลา
ยังไงอะ ไม่ใช่เวลาหรือว่ามัน
ระวังเลยห้า
เดี๋ยวขอไปใกล้ๆนะครับไฮไลท์จุดนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ
ระวังเลย5 นาทีนะ
ท่านผู้ชมครับก็เนี่ยก็จะมาถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมเนี่ย ใหญ่ เครื่องบินใหญ่ไหมท่านผู้ชมเนี่ย ใหญ่
รถคันนี้เป็นไรเนี่ย
ใหญ่มาก เอ้ยนี่เข้าไปด้านในเลยเนาะ โหเข้าไปด้านในเลย อะไรเครื่องบิน ไม่มีเครื่องบินอันใหญ่เอาอันใหญ่มาดิ อาคารชั้น4ใช่ไหมแม่ครับ
อืม
ฝั่งนี้ก็มีอ่ะเนี่ย มีทั้งสองฝั่งเลยอ่ะ
อืมมีแต่อาคาร
เดี๋ยวผมก็จะไปเยอรมันกับแม่นะครับ ผมอยากนั่งเหมือนกัน แต่ไม่มีโอกาสนั่งเลยอะ เคยเอาง่ายๆนะครับผมเคยแค่4 ครั้งเองอะครับ2 ครั้งอะครับในชีวิตนะเครื่องบินนะ ไม่มีอะไรมากนะผมก็อยากนั่งมากเลย ดูดิใหญ่นะท่านผู้ชมว้าว กลับดูติดนะไปทางนี้ ไอแผ่นนี้มันสามารถมันหยุดไม่ได้นะแม่
เหรอ
ใช่เป็นคลิปมาได้ ดูดิครับไทยสมายเรานั่งเนาะ มีลำเล็ก ได้จอดแล้ว Kingdom
เป็นตึกที่เรามาเนี่ยเรามาจอดรถนี่
ใช่
ต้องค้างคืนกี่บาทเนี่ยเสียแพงเนี่ย หยุดเลยไปจอดรถก่อนไป
เดี๋ยวไปจอดรถก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในสนามบินนะครับชั้น6นั่นเองครับท่านผู้ชมเนี่ยนี่ผมก็มากับแม่นะลืมบอกไปนะสวัสดีครับเลยนะครับ อันนี้ผมกำลังเดินไปนะ ผมใช้ iPad ถ่าย
อ้าวมากเหรอไม่ได้ลอง
ต้องขึ้นไปไหมแม่ กาญจนาพิเศษ ก็รังเขา
ดีๆนะห้ามหล่นเลย
ถึงแล้ว เครื่องบินไทยสมัยนะฮะ นี่ไทยสมัย ไทยสมัย เครื่องบินอีก2ชั้น ครับ เฮ้ยเครื่องบินไทย เครื่องบินอันเล็กแน่เลยแล้วนั่งเครื่องบินเล็กใช่ไหมไทยสมายอันนั้นนะครับแม่เล็กอันเนี้ยเหรอครับ
อือฮึ
เล็กเนี่ย
อ่ะ
อันเรานั่งอันไหนอันเล็ก
โอเคไหมพอได้ไหมอ่ะดูตรงเนี้ย มันใกล้สุดแล้วลูก โอเค แอร์ก็ไม่มีด้วยข้างบน
ประมาณนี้นะ ไม่มีอะไรมาก
<laughs>
อยากรู้มันบินอ่ะ
แม่ว่ามันไม่ค่อยบินอ่ะ
เครื่องบิน2ชั้นผมยังไม่เห็นเลยนะแม่ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนไม่มีอะไรมากนะครับผู้ชมก็สวัสดีครับ